โอ้โห คุณผู้ชมครับ ก็เรียกได้ว่ากลายเป็นประเด็นพลิกคาดคอมเมนต์อาเซียนครับ เรื่องราวของ FIFA Ranking ไทยล่าสุดที่กำลังกลายเป็นประเด็นให้พูดถึงเป็นอย่างมากเลยนะครับ โดยเฉพาะคอมเมนต์ทางฝั่งอาเซียน คือต้องบอกว่า FIFA Day เนี่ยในช่วงเดือนพฤศจิกายนก็คือช่วงสุดท้ายแล้วนะครับ ในปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งมันก็หมายถึงการประกาศผลสอบด้วยของบรรดาชาติในย่านอาเซียนนะครับ แล้วก็ต้องบอกว่าเซอร์ไพรส์มากๆ คราวนี้เนี่ยคอมเมนต์ท้าทายนะ แบบน่าสนใจ พี่น้องบอลไทย คลิปนี้สนับสนุนโดย เปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบใหม่เกนเน่พัทเนเก็ตกาโนล่าบาร์ผสมอัลมอนด์อัลมอนด์แน่นๆ โปรตีนเน้นๆ เกนเน่พัทเนเก็ตกาโนล่าบาร์อร่อยดี มีโปรตีนด้วยไปซื้อเองเซเว่นอีเลฟเว่นสิบห้าบาท ขายแล้วซื้อเลย ไปสิ ไปสิ เล่าแบบนี้ก่อนครับ อัปเดตล่าสุดไทยคือทีมเดียวจากย่านอาเซียนนะครับ สุดในรุ่นสุดในย่านที่อยู่ใน กลุ่ม top ร้อยคืออยู่ในในอันดับที่ เก้าสิบห้า ของโลก เป็นเบอร์หนึ่งของอาเซียนนะครับ ยืนยันการันตีปี สองพันยี่สิบห้า ไปแล้วล่ะ แต่ว่าทีมอื่นๆเนี่ยที่เป็น big team ของอาเซียน อย่าง top สอง เวียดนามเนี่ยก็อยู่อันดับ หนึ่งร้อยสิบ ของโลกนะครับ มาเลเซียเนี่ย หนึ่งร้อยสิบหก ของโลก อินโดนีเซียอันดับ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ของโลก นี่คือกลุ่ม big team อาเซียนนะ ขณะที่ฟิลิปปินส์เนี่ย หนึ่งร้อยสามสิบหก ของโลก สิงคโปร์ที่เพิ่งได้ตั๋ว ไปเอเชียนคัพรอบสุดท้าย สองพันยี่สิบเจ็ด ก็เป็นทีมอันดับ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ของโลก เมียนมาครับ อันดับ หนึ่งร้อยหกสิบสาม ของโลก เขมรครับ อันดับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า ของโลก สปป.ลาวครับ อันดับ หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด ของโลก บรูไนเนี่ย อันดับ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า ของโลก และติมอร์เลสเต เป็นบ๊วยนะครับของอาเซียนก็คืออันดับ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ของโลก ประเด็นคอมเมนต์ในย่านอาเซียนที่ต้องนำมาบอกกล่าวมันมี สาม ประเด็นนะครับ เท่าที่ผมเห็นสรุปแรกๆก็คือเรื่องของกลุ่มที่แซวเขมรนะครับ แล้วก็มีการเกทับไปเกทับมาก็คือกลุ่ม แฟนฟุตบอลเขมรกับกลุ่มฟุตบอลในย่านอาเซียนนะไทยมาเขาด้วยนะครับ แล้วก็ประเด็นที่สองนะครับมหากาพย์ปะทะกันนะครับ ไม่ถูกกันอยู่แล้วในย่านอาเซียนก็คือ ฟุตบอลอินโดนีเซีย แล้วก็ฟุตบอลมาเลเซียนะครับ ที่วันนี้เนี่ยต่างเดินใน way เดียวกันก็คือกลุ่มผู้เล่นโอนสัญชาติลูกครึ่งลูกเสี้ยว แต่มาเลเซียเนี่ยเสียวหน่อยนะครับฟีฟ่ากำลังจะแบนหนักนะครับ กรณี มีการปลอมแปลงเรื่องของการโอนสัญชาติอะไรทำนองนี้นะครับ แต่ เรื่องนี้น่าสนใจที่ผมพลิกคาดปกติเนี่ยอาเซียนเขาจะมีการแบบเออเชิดชูทึ่งกันแต่คราวนี้มันกลายเป็นว่าเหมือนกับประเด็น ของทั้ง แฟนคนป่าอินโดนีเซีย แล้วก็แฟนเวียดนามเนี่ยนะครับดูจะไม่ค่อยอินกับอันดับ FIFA Ranking เท่าไหร่นะครับเอาอย่างคอมเมนต์แรกของของอินโดบอกว่าอันดับโลกไม่สำคัญหรอกที่สำคัญคือเวียดนามและไทยเนี่ยเคยโดนอินโดตบมาแล้วนะเออท้าทายมากท้าทายมาก หรือนะครับที่ อีคอมเมนต์ก็บอกว่ายุคนี้เนี่ย FIFA Ranking อย่างเดียวไม่พอลองดูสิงคโปร์สิ FIFA Ranking เป็นรองทีม Big Four อาเซียนแต่ก็ได้ไป เอเชียนคัพ สองพันยี่สิบเจ็ด กับอินโดแล้วเห็นไหมเออซึ่ง ผมชอบผมชอบความเดือดและความท้าทายเห็นเห็นความแบบมุมมองของวงการอาเซียนตอนนี้มันน่าสนใจนะครับหรือก็มี คอมเมนต์อ่ะถึงไทยประมาณว่าผมว่าการขึ้นไปอยู่จุดสูงสุดของ ranking อ่ะไม่ใช่เรื่องยากสำหรับอินโดนีเซียหรอกนี่แม่นี่แฟนอินโดนีเซียมาท้าทายมาท้าทายมาเออฟังแนวนี้นะฟังแนวนี้นะหรือนะครับบางคอมเมนต์ก็บอกว่าอันดับหนึ่งร้อยยี่สิบสองของโลกก็ตกรอบฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก สองพันยี่สิบหก นะครับก็โดนเวียดนามแซวสำหรับอินโดนีเซีย คือตีกันยับนะครับแล้วก็คอมเมนต์ส่วนใหญ่ก็ก็บอกว่าวันนี้เนี่ย อันดับโลกอาจจะไม่ได้สำคัญนะอะไรทำนองนี้ สรุปโดยภาพรวมก็ต้องยอมรับแหละว่าณปัจจุบันเนี่ยนะครับวงการฟุตบอลในย่านอาเซียนเนี่ย ถือว่า ยังไม่เชื่อถือเรื่องของ ranking FIFA นะคือหลักๆเป็นแบบนี้เพราะว่าหลายชาตินะครับไม่ได้มีแบบโครงสร้าง หรือผลักดันผู้เล่นจากเยาวชนตัวเองมาแล้ว นะครับณปัจจุบันเนี่ยอย่างอินโดนีเซียเนี่ยพวกเขาก็เชื่อว่าสู้เราได้เพราะว่าวันนี้เขาโอนโอนลูกครึ่งลูกเสี้ยวมาเยอะนะครับดังนั้นเนี่ยเขาก็อยากเจอเราเขาก็อยากวัดแต่ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือ ranking เขาอ่ะมันก็ยังไม่ดีไงอ่าหรืออย่างกรณีมาเลอย่างเงี้ยก็โอนผู้เล่นบราซิลโอนผู้เล่นจากอเมริกาใต้มาเรื่องของการปลอมแปลงเอกสารมาอะไรเงี้ย เช่นเช่นเดียวกับเวียดนามเวียดนามเป็นหนึ่งชาติที่มีโครงสร้างคล้ายๆเรานะในแง่ของการสร้างนักเตะแล้วผมว่าเขาก็ก็ทำได้ดีแต่ว่าหลังๆเขามาอินในการโอนนักเตะบราซิลไงเออมันก็เลยกลายว่าตอนนี้ในย่านอาเซียนเนี่ยนะครับเหมือนกับว่าทีมเหล่านี้เชื่อว่าตัวเองแข็งแกร่งแต่แค่ ยังไม่ได้รับโอกาสแบบทีมชาติไทยคือทีมชาติไทยของเราอ่ะถามว่าทำไมแรงกิ้งดีกว่าทีมอื่นส่วนหนึ่งก็ต้องยอมรับนะว่าเรา ทำได้ดี ในห้วงเวลาไทม์ไลน์ของกุนซืออย่างอิชินะขอขอเคลมเครดิตบารมีอิชิหน่อยคืออิชิเนี่ย ช่วงที่แกมาทำทีมชาติไทยเนี่ยนะครับทั้งการลงเล่น ใน เอเชียนคัพรอบสุดท้ายนะครับครั้งล่าสุดที่ผ่านมาก็เจอทีมใหญ่แกก็ไม่แพ้นะครับแล้วก็พาทีมเข้ารอบนะครับได้สำเร็จผ่านรอบแบ่งกลุ่มอะไรเงี้ยแล้วก็ในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกเองเนี่ยเจอทีมใหญ่อย่างเกาหลีก็บุกไปเสมอได้อะไรเงี้ยเหล่านี้เนี่ยมันเป็นภาพสะท้อนที่ทำให้ไทยค่อยๆสั่งสมแล้วก็เก็บแต้มใน FIFA Ranking ได้ดีมากนะครับประกอบกับช่วงหลังเนี่ย ความเสถียรในเรื่องนี้มันมีมากยิ่งขึ้นคือถ้าไม่นับ เกมที่เราบุกไปแพ้เติร์กเมนิสถานเนี่ยนะครับแล้วก็มารวมจนถึงณปัจจุบันเนี่ยผมว่าเราเราทำตามเป้าหมายที่ดีมากเลยนะอันนี้ต้องยอมรับเลยว่าต้องให้เครดิตอิชิอันเนี้ยผมให้เครดิตอิชิแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยที่ทำให้เราไต่เต้าเข้ามาอยู่ในตำแหน่ง top ร้อยนะครับแล้วก็ต่อยอดมาถึงยุคของแอนโทนีฮัสซันนะครับดังนั้นถามว่าจากนี้อนาคต FIFA Ranking ของไทยจะเป็นยังไงเนี่ยผมตอบได้ยากเพราะว่า ในยุคของแอนโทนีฮัสซันเนี่ยเพิ่งเจอกับแค่สิงคโปร์แล้วก็ศรีลังกาไงซึ่ง มันอาจจะบอกอะไรได้ไม่หมดเพราะว่าเราเคยเจอหนักๆมาแล้วญี่ปุ่นก็เคยเจอเกาหลีก็เคยเจอจีนก็เคยเจอเจอกับตะวันออกกลาง อิชิทำได้ดีมากดังนั้นเนี่ยมันก็เป็นบทพิสูจน์เหมือนกันสำหรับแอนโทนีฮัสซันคือไม่ต้องอะไรมากหรอกวันนี้ พอย้อนกลับมาสู่ต้นคอนเทนต์ก็จะชัดเจนว่าถ้าวันนี้เราเจอกับเวียดนามที่มีบราซิลเพิ่มมา สองสาม คนมีเหงียนซวนซอนมีตัวที่โอนเพิ่มเข้ามาเราจะสู้ยังไงนะครับเจอกับอินโดนีเซียเนี่ยวันนี้ผมสงสัยเหมือนกันว่าเราจะสู้ยังไงอันเนี้ยน่าจะเป็นคำตอบที่ หลายคนรออยู่ซึ่งผมก็ ต้องบอกว่าพลิกคาดคอมเมนต์ช่วงนี้เพราะยังไงอาเซียนไม่ยอมกันอยู่แล้วนะครับแม้ว่าเรื่องของคะแนน FIFA Ranking นะครับมันจะ ตอบได้อยู่ในระดับหนึ่งอย่างน้อยก็บอกได้ว่าเออทิศทางของเรา อนาคตจะเป็นยังไงถ้า keep ตัวเองอยู่ในอันดับนี้ต่อไปอยู่ใน top สิบแปดไม่หลุด top ก็จะอยู่โถสองอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าหลักๆเนี่ยถ้าเราเจอทีมเหล่านี้คุณผู้ชมคิดว่า น่าวัดไหมผมอยากวัดนะผมอยากรู้ว่าถ้าเราเจออินโดนีเซียยุคแบบโอสัญชาติจะออกมาเป็นยังไงเจอกับเวียดนามเนี่ย คือเวียดนามตอนอาเซียนคัพเนี่ยมันไม่มีโกอุ้มไม่มีชนาธิปไม่มีตัวแบบ เป้งๆแบบมีประสบการณ์ไงแต่ถ้ามีแบบเต็มอัตราแบบเกมกับศรีลังกาอย่างเงี้ยเจอกับเวียดนามที่มีเหงียนซวนซอนจะออกมาเป็นยังไงคิดแล้วน่าสนุกนะคิดแล้วน่ามันมากนะครับเดี๋ยวมาติดตามกันเกิดขึ้นแน่นะครับไม่ว่าจะเป็นช่วงเวลาไหนอีกไม่นานเกินรอเดี๋ยวได้ดูอย่างแน่นอนครับคุณผู้ชมไหนพูดถึงทีมชาติไทยชุดใหญ่แล้วนะครับมาพูดถึงเรื่องนึงที่ต้องมาบอกกล่าวมาเล่าให้คุณผู้ชมฟังก็คือสถานการณ์ของทีมชาติไทยก่อนที่จะเจอกับเติร์กเมนิสถาน ในมีนาคมปี สองพันยี่สิบหก เนาะ แน่นอนนะครับมีคนพูดกันเยอะนะครับว่าไทยเราเนี่ยถ้ากรณีเอาชนะเติร์กเมนิสถานแล้วก็คว้าสิทธิ์ไปเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบเจ็ด ที่ซาอุดิอาระเบียได้เนี่ย จะได้อะไรเป็นเป็นของขวัญบ้างอะไรเงี้ยหลังจากที่เราเห็นสิงคโปร์ได้เงินอัดฉีดเยอะเลย คือแน่ๆนะครับฝ่ายจัดการแข่งขันเขาการันตีเงินให้เราอยู่แล้วถ้าเราเป็นหนึ่งในยี่สิบสี่ทีมเนี่ยเราจะได้เงิน สองแสน เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์สหรัฐคิดเป็นเงินไทยประมาณ หกล้านห้าแสนบาทนะครับ แล้วก็ยังไม่นับรวมนะครับจำนวนเงินที่ผมคาดนะว่ายังไงสมาคมต้องอัดฉีดแน่ๆนะครับแล้วก็คิดว่าน่าจะอัดฉีดเป็นจำนวนค่อนข้างเยอะนะครับโดยรวมถ้าผมพูดตรงนี้ ผมว่าเราน่าจะได้ไม่ต่ำกว่าสิบล้านนะครับในเคสที่อัดฉีดนักฟุตบอลด้วยเพราะยังไงก็ตามภารกิจ ใหญ่มากต้องชนะเติร์กเมนิสถานในเกม นัดสุดท้ายให้ได้นะครับดังนั้นเนี่ย ผมว่าเกินสิบล้านแน่นอนสำหรับหลายคนที่ถามมาแต่แน่นอนนะครับพอการันตีเป็นหนึ่งในยี่สิบสี่ทีมที่ดีที่สุดจากสี่สิบเจ็ดทีมของทวีปเอเชียแล้วเนี่ย ก็ต้องบอกอย่างชัดเจนแล้วว่ายังไง เวทีที่รวมนักเตะระดับท็อปอย่างเกาหลีญี่ปุ่นอิหร่านซาอุเนี่ย ถือว่าเป็นโอกาสดีสำหรับบอลไทยนะเดี๋ยวมาดูกันว่าโมเมนตัมเหล่านี้นะครับมันจะช่วยให้เราสามารถ keep ตัวเอง อยู่ในพื้นที่ระดับสูงเหมือนที่เราเคยทำได้ในยุคอิชิได้หรือไม่นะครับอันนี้ก็ต้องมาติดตามกันนี่คือประเด็นของชุดใหญ่นะแต่ว่ามีชุดหนึ่งที่ผมอยากพูดถึงเหมือนกันครับคุณผู้ชม ก็คือกรณีของทีมชาติไทย ชุดซีเกมอ่า คือล่าสุดเนี่ยมีรายงานมาว่าในวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนเนี้ยเขาจะมีการประกาศรายชื่อของทีมชาติไทยชุดซีเกม ซึ่งถือว่าน่าสนใจตรงที่ว่าซีเกมเนี่ยจะจัดการแข่งขันที่บ้านเรานะครับครั้งที่ สามสิบสาม รูปแบบการแข่งขันเปลี่ยนใหม่ด้วยนะครับเมื่อก่อนเนี้ยซีเกมจะแบ่งเป็นสองกลุ่มนะครับกลุ่มละห้าทีมโปรแกรมค่อนข้างถี่มากนะครับและผมเองก็บอกเสมอว่าเวลาซีเกมเนี่ยเจ้าภาพได้เปรียบแล้วก็มักจะยัดทีมที่แบบเป็นแชมป์เก่าหรือเป็นทีมแกร่งอย่างไทยไปแข่งไกลๆอะไรทำนองเนี้ย จนล่าสุดในครั้งนี้เขามีการปรับรูปแบบแบ่งเป็นสามกลุ่มนะครับแล้วก็กลุ่มหนึ่งมีสามทีมอีกสองกลุ่มก็มีสี่ทีมนะครับซึ่งไทยเราอยู่กลุ่มสามทีมแน่นอน ซึ่งมาคำนวณดูจริงๆแล้วเนี่ยอันนี้ต้องบอกว่า มันก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะสำหรับซีเกมครั้งนี้คือก็อยากอยากบอกคุณผู้ชมนะว่าเฮ้ยงวดนี้โปรแกรมไม่หนักนะ ถ้าไทยชนะสี่นัดเนี่ยเป็นแชมป์ได้เลย เพราะว่าในอย่างในกลุ่มของไทยเนี่ยนะครับก็ จะมี ทั้งติมอร์เลสเตแล้วก็เขมรนะครับซึ่งก็ไม่ได้ยากงานเบามากโอกาสเก็บชัยชนะสองนัดหกคะแนนเข้ารอบเป็นแชมป์กลุ่ม ไปรอรอบรองง่ายมากนะครับ แล้วก็กลุ่ม B ก็มีเวียดนามมาเลลาวนะครับ ซึ่ง อันนี้ก็ต้องบอกว่าเอออันนี้น่าสนใจ แต่ว่าผมก็ยังเชื่อว่าเวียดนามน่าจะผ่านหรือไม่ก็มาเลก็อาจจะเซอร์ไพรส์อะไรเงี้ยกลุ่ม C ก็มีอินโดนีเซียแชมป์เก่าเมียนมาฟิลิปปินส์สิงคโปร์ซึ่งก็ถือว่าเป็นกลุ่มที่หนักเหมือนกันคือกฎใหม่เนี่ย ถามว่าไทยเราได้เปรียบไหมได้เปรียบมากนะครับเล่นในราชมังด้วยนะครับแล้วก็ ถ้าวิเคราะห์ดูอ่ะสี่นัดเป็นแชมป์เลยอ่ะนะครับถ้าเราจัดตัวเต็มๆจัดแบบเต็มอัตรานะครับแล้วก็โปรแกรมมันก็ไม่ได้แน่นไงมันก็ไม่ได้หนักเหมือนในอดีตด้วยเนี่ย ผมว่าครั้งนี้ก็น่าลุ้นน่าเชียร์เหมือนกันเพราะว่าเอาจริงๆผมติดตามกระแสของทีมชาติไทยเราเนี่ยนะครับ คู่แข่ง ทั้งเวียดนามนี่เวียดนามเอาจริงนะครับเวียดนามจัดเต็มจัดหนักมากๆนะครับแล้วก็เท่านั้นไม่พอเนาะอินโดนีเซียเนี่ยก็จัดเต็มเหมือนกันผู้เล่นโอนสัญชาติลูกครึ่งลูกเซี่ยวมา ห้าหก คนเลยนะครับก็เขาก็หวังมาป้องกันแชมป์แหละ ดังนั้นเนี่ยในเมื่อซีเกม comeback จัดในไทยอ่ะผมก็เลยอยากซาวเสียงทุกท่านแล้วกัน ถ้าแข่งสี่นัดชนะรวดแล้วเป็นแชมป์เนี่ย สนใจควรใช้ชุดชุดเต็มไหมชุดเต็มที่สุดในรุ่นหรือว่าปล่อยไป ก็ซีเกมก็คือซีเกมอันนี้อันนี้ถามในมุมมุมหลายท่านนะเพราะว่าผมเองผมอยากรู้เหมือนกันคำตอบของแต่ละท่านคิดยังไงนะครับคิดยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยยังไงหน่อยเพราะว่าถ้าแข่งสี่นัดแล้วเป็นแชมป์เนี่ยผมก็ ว่ามันก็น่าสนใจนะแล้วก็เราก็ไม่ได้แชมป์มานานอ่ะครั้งล่าสุดน่าจะย้อนกลับไปยุคโค้ชโย่งทำเลยนะตอนนั้นผมไปดูที่สนามนะ เอ่อเราชนะมาเลเซียนะชิงชนะเลิศ หนึ่งศูนย์ นะครับครั้งนี้กลับมาที่ประเทศไทยผมว่าหลายท่านเองอ่ะยังไงก็อยากให้ไทยได้แชมป์เล่นในบ้านด้วยนะครับสี่นัดเป็นแชมป์อ่ะเออใครไม่เสียดายคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันหน่อยนะครับคุณผู้ชมครับขยับมาดูอีกหนึ่งเรื่องนะครับเป็นกรณีเอเชียอัปเดตสักนิดนึงผมเห็นข่าวแล้วนะครับฮือฮาน่าดู เพราะว่า ล่าสุดเนี่ยมันมีข่าวว่ารัสเซียเขามี เตรียมจัด มินิเวิลด์คัพ เป็นบอลโลกคู่ขนานนะครับโดย เชิญทีมที่ไม่ได้ไปฟุตบอลโลกอ่ะคือไม่ได้สิทธิ์ไปฟุตบอลโลกไปแข่ง เป็นคู่ขนานฟุตบอลโลกอะไรเงี้ยเป็นไอเดียนะ แล้วก็มีข่าวว่าอาจจะเชิญเซอร์เบีย ไนจีเรีย หรือจีนเนี่ยอ่าจีนก็ไม่ได้ไปบอลโลกอะไรเงี้ย แต่ว่าล่าสุดต้องยอมรับนะว่า ทางฝั่งของสหพันธ์ฟุตบอลรัสเซียเนี่ย ได้ยกเลิกแผนการไปแล้วนะครับอันนี้เป็นข่าวจีนรายงานมา สาเหตุก็เนื่องจากกังวลว่าจะสร้างความไม่พอใจให้กับสหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติหรือฟีฟ่า ที่แน่นอน ฟีฟ่าเวลาเขาจัดฟุตบอลระดับโลกหรือไม่ว่าองค์กรไหนระดับโลกเขาจัดกีฬาโลกอยู่เขาจะไม่อนุญาตให้ มีกีฬาที่มันแบบอาจจะดึงคนดูไปได้นะอันนี้ผมตอนแรกผมเห็นข่าวแล้ว ซึ่งตอนแรกเนี่ยที่ไทยเราอ่ะคึกคักน่าดูว่าเฮ้ยโอ้โหไทยก็มีโอกาสเนี่ยว่าถ้าเกิดรัสเซียเชิญเดี๋ยวไปเล่นด้วยอะไรเงี้ยเออได้จะได้ไม่เสียเวลา แต่อย่างที่บอกครับว่า มันเกิดขึ้นได้ยากมากนะครับในโลกของฟุตบอลที่มีธุรกิจนะโดยเฉพาะองค์กรใหญ่ของฟีฟ่าใครกล้างัดอ่ะอย่างง่ายๆอย่างมาเลเซียล่าสุดงัดไปฟ้องศาลกีฬาโลกเนี่ยดีไม่ดีจะโดนแบนหลายปีเนี่ย นะครับแล้วประกอบกับมันก็เป็นเรื่องของรัสเซียด้วยซึ่งรัสเซียเองตอนนี้ก็โดนแบนอยู่คือถ้าไปทำอะไรสุ่มสี่สุ่มห้าเข้าอาจจะหนักนะครับสื่อจีนก็เลยบอกว่าอ่ะมันก็เป็นทางออกที่ดีก็ไม่ต้องจัดการแข่งขันก็ไปดูบอลโลกเอาจะมาจัดทำไมคู่ขนานนะครับจัดไปเนี่ยไอ้กลุ่ม รัสเซียเขาโดนแบนอยู่แล้วแต่ชาติที่จะไปเล่นเนี่ยอย่างมีรายงานบอกมีแผนจะเชิญเซอร์เบียไนจีเรียกรีซเวเนซุเอลาชิลีแคเมรูนหรือจีนเนี่ยไปร่วมเนี่ย มันจะโดนแบนเอานะครับคุณผู้ชมก็ผมเลยคิดว่าไอ้มินิบอลโลกหรือว่าบอลโลกคู่ขนานเนี่ยก็คงจะไม่ได้เกิดขึ้นในเร็ววันนี้อย่างแน่นอนนะครับแฟนบอลไทยก็ ไปโฟกัสบอลโลกแล้วกันโอ้โหฟุตบอลระดับโลกขนาดนั้นไปศึกษาเขาหน่อยว่าโลกฟุตบอลนะปัจจุบันนี้แท็กติกเป็นยังไงนักเตะทักษะเป็นยังไงนะครับเผื่อจะกลับมาดูบอลไทยได้สนุกมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับและนี่ก็คือเรื่องราวของพี่น้องบอลไทยประจำคลิปคอนเทนต์ตัวนี้นะครับคุณผู้ชมที่ฟังมาถึงณจุดๆนี้คิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยแบบจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยนะครับและก็ฝากประชาสัมพันธ์เหมือนเดิมชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ก็ฝากกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับรวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับคลิปนี้ผมลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ